ว่าแรงเสียดทานของสมุดโทรศัพท์แข็งแรงแค่ไหนและตอนนี้ครับมีอยู่แล้วผมมีอยู่แล้วอันหนึ่งน่าจะมาลองดึงกันทั้งสองฝั่งดูนะครับ
มาดึงเหรอ
เราแค่นำเอากระดาษทีละหน้ามาซ้อนกันแบบนี้นะครับ
อ๋อนะ
มาลองกันเลยนะครับพี่น้องคู่แสบออกมาข้างหน้าเลย
ครับครับครับมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละ พลังเยอะนะมาเลย
ทำแบบเด็กเจ็บเข่าเลยนะแหม
แบบนี้นะ
อ๋อสำหรับผมมา
<laughs>
งั้นเรา
ชิวๆเลย
จะให้ทั้งสองมาชักเขย่อกันนะครับ
มาครับ
เริ่มกันเลยนะครับ
เอาละ
ให้พี่น้องคู่แสบดึงกันให้เต็มกำลังไปเลย
หนึ่งสองดึง
เฮ้ย
เอาละครับดึงให้เต็มที่
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะทำไมล่ะ
อย่าง
เฮ้ย
ระวัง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 จะเจ็บตัวระวัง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 
เป็นไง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  ฮะ
โอเคโอเคพอก่อนพอก่อน
นี่ออกจะได้เปรียบนะเนี่ยนะ
แม่นี่มันสุดยอดไปเลยนะครับ
โอ้เจ๋งจริงๆอ่ะ
ใช่ฮะเนาะ
ดึงกันขนาดนี้ก็ยังไม่ขาดเลย
แค่เอามาซ้อนกัน
เออดึง
ดึงยังไงก็ไม่ขาดนะครับ
ธรรมดานะอย่านะ
ต่อไปลองชักเขย่อเป็นทีมสองคนดูกันเลยนะครับ
พร้อมหรือยังไป
พร้อมมาเลยเอาละดึงแล้วดึงเลย
เฮ้ย ดึง
เป็นไงล่ะ
โอ้ดึงเลยดึงเลย
เฮ้ย
ดู
เฮ้ยดึง
ที่หนังสือดิ
เฮ้ยโอ้ย
นี่มาแล้วมาแล้ว
ดึงยังไงก็ไม่ขาดครับเห็นไหมครับโอเคครับโอเคครับถ้าเป็น
จริงด้วย
โอ้ย
แบบ
โอ้สุด
สุดยอดเลย
นี้
ยอด
อ่ะ
สงสัยต้องรบกวน
มาเลย
จะดึงแบบเอาจริงเอาจังเลยคราวนี้
โฮเซอีซังกับไอจังมาแล้วครับ
งั้นจะเป็นยังไงนะถ้าเราใช้ถึง6คนมาดึงเจ้าสมุดนี้กันทั้งสองฝ่ายพยายามเข้า
พร้อมแล้วไป
ยา
โอ้ย
โอ้โอ้
เออโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ โอ้ย
ออกแรงหน่อย
เสียงใหญ่ขึ้นเลยเนาะ
โอ้
แม่ฮะ
โอเคโอเค
โอ้สุดยอด
โอ้ยยังทนได้อ่ะ
ขอโทษทีนะครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่ตกใจไอจังมากกว่าเสียงแมนแมน
ใช่ครับ เสียงใหญ่กว่าผมอีกครับ
แม่แกยักษ์อย่างกับผู้ชายเลย
โอ้ต้องพูดกันด้วยเหรออ๋อดึงแรงเต็มที่แล้วนะแล้วมันออกมาเอง
ใช่ดึงยังไงมันก็ไม่ขาดจากกันนะครับ
โอ้อะไรกันเนี่ย
แม่มันแน่น โอ้แน่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดูสิ
โอ้
แน่นมากเลยนะเนี่ยนะ
แต่ว่าแค่เอามาซ้อนกันทีละแผ่นน่ะ
มาซ้อนกันเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
ดูสิ
ความจริงนะส่วนหน้าที่ซ้อนกันทีละแผ่นนั้นมีพื้นที่30เซนคูณ15เซน และมีพื้นที่ทั้งหมด450ตารางเซนติเมตรดังนั้นพอมาซ้อนไปมาทั้ง960หน้าจะมีพื้นผิวถึง 43.2 ตารางเมตร ดังนั้นเจ้านี่นะความกว้างเหมือนกับเสื่อญี่ปุ่นถึง30ผืนเลยและจะเสื่อ30ผืนนี้พอซ้อนกันอยู่มันจะเกิดพลังสุดยอดของสุดยอดแรงเสียดทานทีเดียวล่ะครับ
เอาละครับคราวนี้ เรามาเป็นตอนพิเศษทั้งทีเราต้องมาทดลองอะไรที่มันบิ๊กๆแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อยดีไหมครับทุกท่าน
ครับงั้นเรามาชมพลังที่แท้จริงของเจ้านี่กันเลยนะครับแทนจะไปได้ตำหนักไปที่ลานกว้างเพื่อชมสิ่งมหัศจรรย์นี้กันเลยดีกว่านะครับทุกๆท่าน
โอ้ ฮะ
เชิญเลยครับ
ได้ครับไปกันเลย
เพื่อตรวจสอบพลังแรงเสียดทานของสมุดโทรศัพท์แล้วเราถึงกับต้องออกจากตำหนักไปยังลานจอดรถที่กว้างขวางทีเดียว ลูกจ๊อกซุกะนี่แก๊งซุกะ ขั้นแรกการที่เราจะสร้างแรงเสียดทานมหาศาลจากสมุดโทรศัพท์นั้น ต้องนำหน้าทั้ง960หน้าของทั้งสองเล่มมาค่อยๆซ้อนกันไปทีละแผ่นทีละแผ่น
ซ้อนไปเรื่อยๆ
แต่นี่นะลำบากน่าดูเลย จะทำให้เสร็จสักอันหนึ่งเนี่ยเสียเวลาไปกว่า40นาทีเชียว เพื่อเป็นการเตรียมสำหรับการทดลองให้ลูกจ๊อกซุกะทำไว้ถึง4อันเลย ดังนั้นเราจะได้รู้พลังที่แท้จริงก็ต้อง เจ้านี่เลย มาล้อก็ด้วยมอเตอร์ไซค์ ด้วยความกรุณาจากทาคาชิเลสซิ่งครับ ถ้าพูดถึงทาคาชิเลสซิ่งแล้ว เป็นสตันผาดโผนไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์
โอ้โห
หรือไม่ว่าจะเป็นแบบไหน
ไปลุกไปลุก
ที่แกก็จัดให้เราได้
ว้าวโอ้โห
ครั้งนี้แหละเราจะให้มอเตอร์ไซค์2คันมาชักเขย่อเจ้าสมุดโทรศัพท์นี้ดูกันแล้วกันนะครับ มอเตอร์ไซค์ที่เราเตรียมวันนี้มีเครื่องยนต์ปีศาจที่มีความเร็วถึง380 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูกันว่าเจ้าสมุดโทรศัพท์จะทนพลังของมอเตอร์ไซค์ได้หรือไม่ สมุดโทรศัพท์ vs มอเตอร์ไซค์ ตอบไม่ได้จริงๆนะครับว่าใครจะชนะเพราะเป็นครั้งแรกที่จะไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน จับตาดูกันดีๆทั้งคนขับทั้งมอเตอร์ไซค์ดูแล้วเหมือนจะจัดเต็มกันแน่นอน เอาละครับ เริ่มเร่งเครื่องแล้ว เสียงเครื่องแบบนี้ก็กังวานไปทั้งพื้นที่ โอเคนะครับ ดึงได้เลย อ้าว แต่ว่าเริ่มไปเพียง3 วินาทีสมุดโทรศัพท์ก็ขาดเรียบร้อยซะแล้ว แต่ทว่าพอเรามาดูกันดีๆส่วนที่ขาดไปนั้นเป็นส่วนสันของสมุดแต่ตรงที่กระดาษซ้อนกันนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสักนิดเดียว
โอ้ไม่น่าเชื่อ
ลองใหม่ลองใหม่
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็คราวนี้เราเพิ่มการยึดเกาะตรงสันด้วยเหล็กที่แข็งแรงเป็นแบบนี้แล้วดูซิว่าเราจะต้องเป็นห่วงอะไรอีก
ลองดู
งั้นเมื่อติดตั้งพร้อมแล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มกันได้เลย โอ้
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 ไม่หลุด
โอ้
เสียงเครื่องเริ่มคำรามแล้วคราวนี้เจ้าสมุดเกาะกันอย่างดีเลย
โหไม่น่าเชื่อเลยอะ
โอ้
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แต่ทำไมกันพวกเขาถึงยอมแพ้กันไปแล้วล่ะ ยังมีอีกครับตำหนักฮอรัสจะทดสอบแรงเสียดทานกันต่อเลยด้วยเจ้านี่ครับ ด้วยรถสองคันนี้คราวนี้แหละจะเป็นอย่างไรกัน ด้วยน้ำหนัก 1.4 ตันเครื่องยนต์ถึง 1,500 ซีซี มาดูกันว่าสมุดจะยังทนได้อีกหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น เริ่มกันเลย พอเริ่มดึงดูเหมือนจะไม่สามารถทำอะไรเจ้าสมุดนี้ได้เลย
โอ้
ชัยชนะก็ยังตกเป็นของเจ้าสมุด
โอ้
ไม่น่าเชื่อนะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นตำหนักของรัฐ จัดปีศาจสุดโหด มาดูกันว่าความโหดของเจ้านี่จะสามารถชนะได้หรือไม่ ที่เอามาไปถึงรถบรรทุกสุดแรง สมุดโทรศัพท์ปะทะรถบรรทุก การแข่งขันครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้งมาดูกันว่ารถบรรทุกจะสามารถชนะแชมป์เก่าของเราได้หรือไม่ อ่ะดูให้ดีๆนะครับทางฝ่ายรถบรรทุกเริ่มออกแรงดึงกระดาษสมุดออกมาอย่างจริงจังแล้วนะครับ จะเป็นยังไง จะเป็นไงครับ ดูให้ดีนะครับ อ่ะขาดแล้ว แต่ว่าพอเรามาดูให้ดีๆอีกทีนึงมันก็เป็นส่วนสันหนังสือที่ขาดออกจากกันอีกแล้ว ส่วนกระดาษยังคงเกาะกันอย่างเหนียวแน่น แต่ด้วยเครื่องมือที่เรามีอาจจะยังไม่พอที่จะยับยั้งไม่ให้สันมันขาดได้ เราจึงไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของมัน ดังนั้น เราเลยไปขอแรงสถาบันวิจัยให้มาดูกันครับ แล้วเราก็นำมาเริ่มวิจัยกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นยังไงครับ ผลของการดึงจนออกมาจากการได้นั้น เพียงใช้แค่10หน้าเท่านั้นสามารถรับน้ำหนักได้ถึง42กิโล และเมื่อเราใช้2เล่มเต็มๆนั้นสามารถรับแรงดึงน้ำหนักได้ถึง4ตันกันเลยทีเดียว ผลจากการทดลองสามารถนำมาใช้ประโยชน์จริงๆได้ ไม่ต่างจากเหล็กดีๆนี่เอง